โนโลบะไลโนตีตีโนใช่ไหม โอ้ย ใกล้มาก วันนี้นะครับ รถมาส่งนะครับ ที่วิวรอบทิศนะครับ นี่ โอ้ ได้ด้วยเว้ย นี่ครับ น้ำหนักก็ประมาณ 4 ตัน ไม่รวมรถนะครับ ถือว่าใหญ่มากนะครับ ดูนะครับ รถบรรทุกเต็มคันเลยนะครับ ถึงแล้ว อันนี้คันที่ 1